อะไรอะไรเฮ้ยเอาแปลกแปลกแปลกแล้วไอ้หนุ่มคนนี้เฮ้ยกูจองเว้ยเฮ้ยกูถึงก่อนเอาละศึกแย่งชิง ทุเรศจริง สูตรลับ การอาหาร เอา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  เอาละไอ้เหี้ยทุเรศจริงดูดิ มึงเฟิร์สใช่ไหม มึงเฟิร์สใช่ไหมสัตว์เออได้ได้ไอ้ยคุณพัฒนพลขอบคุณครับสำหรับหัวเหลืองครับผมขอบคุณสำหรับการต่อ sub ครับผมโอ้ แดงแน่แม่จู้ แดงแน่แม่จู้อันนี้แหละปั๊บอือ ฉันเอาแม่งเลยมะผมถามแค่นี้ตายไปพร้อมแม่งนี่แหละคิดว่ากูแคร์มากเหรอ ไป <laughs> ไม่ต้องอยู่กูไม่แคร์